สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะพบกับอาจีค่ะ และอยู่กับที่ปรึกษาการขายของทางโชว์รูมฟอร์ดอาร์เนสาขาพระรามสี่ค่ะ เราอยู่กันกับงานมินิมอเตอร์โชว์ค่ะ จัดขึ้นที่เดอะมอลล์บางกะปินั่นเองค่ะ ขออนุญาตให้คุณพี่แนะนำตัวกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะพี่เปิ้ลนะคะ วันนี้ปกติเราจะเจอกันที่ฟอร์ด แอล เอ สาขาพระรามสี่นะคะ เป็นที่ไหนไม่ได้นะคะ วันนี้เรายกโชว์รูมมาบริการลูกค้าถึงที่นี่เลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เดอะมอลล์บางกะปิโอ้โหมินิเอ็กซ์โปวันนี้นะคะ
อ่า
มีหลากหลายแบรนด์เลยนะคะ และพลาดไม่ได้นะคะ ยังไงก็ต้องมีฟอร์ดแน่ๆเลยนะคะ วันนี้เรานำรถมานะคะ บริการนะคะ ลูกค้าถึง สอง รุ่นด้วยกันนะคะ ทั้ง สอง รุ่นเลยค่ะน้องอาจิ
อ๋อ รุ่นนี้รุ่นอะไรคะพี่เปิ้ล
อ่ารุ่นนี้นะคะที่จอโชว์อยู่นะคะ โอ้โหกำลังฮอตมาก ๆ เลยนะคะ Next Generation Everest Titanium Plus โฟร์ บาย ทู นะคะ หรือเป็นรุ่นขับ
อ่า
สอง นั่นเองนะคะ Titanium Plus รุ่นท็อปขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ วันนี้นำมาโชว์และมีโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเลยนะคะ
อ่า
ว้าวมาก ๆ ค่ะ
ราคาคันนี้เท่าไหร่คะพี่เปิ้ล
ค่าตัวน้องใช่ไหมคะ ค่าตัวน้องจะอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พันบาทเท่านั้นเองนะ กับออปชันและสมรรถนะแบบโอ้โห ขั้นเขาเรียกว่า Exclusive เลยนะคะ ได้แบบคุ้มราคานะคะ
อ๋อขั้นสุด
ได้สมรรถนะเกินราคาดีกว่าแบบนั้น
อ่าเพราะว่านอกจากตัวรถที่สีสวยแล้ว
ค่ะ
ราคาดีแล้ว ข้อเสนอสุดพิเศษดีมาก ๆ อีกด้วยค่ะ กับดอกเบี้ย
ใช่ค่ะ
หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้
ในตัว Next Gen Ford Everest Titanium Plus ขับเคลื่อน สอง ล้อค่ะ ยังมีระบบความปลอดภัยต่างๆ ให้ใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตือนเมื่อรถออกนอกเลนค่ะ
อืม
ช่วงล่างที่นุ่มและลุยกับเราได้ แม้จะเป็นแค่ขับ สอง นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะเนาะระบบความปลอดภัยมาเต็มนะคะอย่างที่น้องอาจิแจ้งไปนะคะออปชันนี่ไม่น้อยหน้าใครเลยนะคะ
อืม
แถมราคาสบายกระเป๋าอย่างที่เปิ้ลบอก และก็โปรโมชั่นดีๆ อย่างที่น้องอาจิแจ้งไปค่ะสำหรับคันนี้นะคะ
อ่า
Everest Titanium Plus สี่คูณสอง ค่ะ
และเดี๋ยวเราทั้งคู่จะพาทุกท่านไปรับชมอีกหนึ่งรุ่นกันค่ะ
อยู่ทางด้านนู้นเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
มารับชมกันอีกหนึ่งรุ่นค่ะพี่เปิ้ลคันนี้รุ่นอะไรคะ
รุ่นนี้ใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็น next generation นะคะ Ranger Wildtrak รุ่นท็อปสุดเลยนะคะ รุ่น สี่คูณสี่ ที่ทุกคนตามหานะคะ วันนี้นะคะเราพร้อมนะคะ พร้อมบริการลูกค้าทุกท่านเลย ราคาค่าตัวน้องจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อ๋อข้อ
นะคะ
ข้อเสนอสุดพิเศษภายในงานเหรอคะพี่เปิ้ล
ข้อเสนอนี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ
อ๋อ
เริ่มต้นนะคะ ออกรถเริ่มต้นเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของนะคะ Wildtrak แบบนี้ได้เลยหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมออปชั่นจัดเต็มค่ะ โฟร์ บาย โฟร์ เลย
เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะไม่ว่าจะเข้าไปในสวนจะลุยเขาก็สามารถเต็มได้
ใช่ค่ะ
ทำได้อย่างเต็มสมรรถนะนั่นเองค่ะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าที่มีการใช้งานที่ดีมากๆด้วยกับ Matrix แอล อี ดี ค่ะ สามารถนี่เลยฟื้บฟื้บเหมือนพี่เขารู้ใจเลยขึ้นรถปุ๊บให้ดูแบบนี้เลยเอาสตาร์ทให้ดูอีกด้วย
อ่ะ มีสตาร์ทให้ดูด้วยนะคะ
ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจค่ะ ก็สามารถมาที่บูธกิจกรรมของเราได้เลยที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ จัดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาจนถึงวันที่ สอง พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็
ค่ะอย่าลืมนะคะ
อืม
มาพบกันให้ได้นะคะที่นี่นะคะรับรองว่าโปรโมชั่นพิเศษพิเศษนะคะรอบริการทุกท่านที่นี่อย่างแน่นอนค่ะห้ามพลาดเลยนะคะหรือจะติดต่อสอบถามนะคะพี่เปิ้ลได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์
ใช่ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง สอง หก เก้า สี่ สอง นะคะนัดหมายเข้ามาชมรถนะคะหรือมาชมกันได้นะคะที่เดอะมอลล์บางกะปิที่นี่ค่ะแล้วมาพบกันให้ได้นะคะวันนี้พี่เปิ้ลกับน้องกจิต้องลาไปก่อนแล้วนะคะรอบริการทุกท่านอยู่นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย